สฬายตนวิภังคสูตร ว่าด้วยการจำแนกอายตนะหกประการ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมอันเนื่องด้วยอายตนะหก ที่สำคัญแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังธรรมนั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้เห็นจักขุตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นรูปตามความเป็นจริงเมื่อไม่รู้ไม่เห็นจักขุวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นจักขุสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นสุข ทุกข์หรืออทุกขมสุข ที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยตามความเป็นจริง ย่อมยินดีนักในจักขุ ย่อมยินดีนักในรูป ย่อมยินดีนักในจักขุวิญญาณ ย่อมยินดีนักในจักขุสัมผัส ย่อมยินดีนักในสุข ทุกข์หรืออทุกขมสุขที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อบุคคลนั้นยินดี หมกมุ่น ลุ่มหลง พิจารณาเห็นเป็นคุณอยู่ อุปทานขันธ์ห้าย่อมถึงความพอกพูนขึ้นต่อไป และตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ อันสหรคตด้วยความเพลิดเพลินยินดี ชวนให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ย่อมเจริญขึ้น ความกระวนกระวายเป็นไปทางกายก็ดี ที่เป็นทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น ความเดือดร้อนที่เป็นในทางกายก็ดี ที่เป็นไปทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น ความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกายก็ดี ที่เป็นไปทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น เขาจึงเสวยทุกข์ทางกายบ้าง เสวยทุกข์ทางใจบ้าง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นโสตะตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นคานะตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นชิวหาตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นกายตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นมโนตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นธรรมารมณ์ตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นมโนวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นมโนสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นสุข ทุกข์หรืออทุกขมสุข ที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยตามความเป็นจริง ย่อมยินดีนักในมโน ย่อมยินดีนักในธรรมารมณ์ ย่อมยินดีนักในมโนวิญญาณ ย่อมยินดีนักในมโนสัมผัส ย่อมยินดีนักในสุข ทุกข์ หรืออทุกขมสุข ที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลนั้นยินดี หมกมุ่น รุ่มหลง พิจารณาเห็นเป็นคุณอยู่ อุปทานขันธ์ห้า ย่อมถึงความพอกพูนขึ้นต่อไป และตัณหาที่นำไปสู่ภพภูมิใหม่อันสหรคตด้วยความเพลิดเพลินยินดี ชวนให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ย่อมเจริญขึ้น ความกระวนกระวายที่เป็นไปทางกายก็ดี ที่เป็นไปทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น ความเดือดร้อนที่เป็นไปทางกายก็ดี ที่เป็นไปทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น ความเร่าร้อนที่เป็นทางกายก็ดี ที่เป็นทางใจก็ดี ย่อมเจริญขึ้น เขาจึงเสวยทุกข์ทางกายบ้าง เสวยทุกข์ทางใจบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้เห็นจักขุตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นรูปตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นจักขุวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นจักขุสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นสุข ทุกข์ หรืออทุกขมสุข ที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยตามความเป็นจริง ย่อมไม่ยินดีนักในจักขุ ย่อมไม่ยินดีนักในรูป ย่อมไม่ยินดีนักในจักขุวิญญาณ ย่อมไม่ยินดีนักในจักขุสัมผัส ย่อมไม่ยินดีนักในสุข ทุกข์ หรืออทุกขมสุขที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อบุคคลนั้นไม่ยินดี ไม่หมกมุ่น ไม่ลุ่มหลง พิจารณาเห็นเป็นโทษอยู่ อุปทานขันธ์ห้าย่อมไม่ถึงความพอกพูนขึ้นต่อไป เขาย่อมละตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่อันสหรคตด้วยความเพลิดเพลินยินดี ชวนให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆได้ เขาย่อมละความกระวนกระวายที่เป็นไปทางกาย ที่เป็นไปทางใจ ละความเดือดร้อนที่เป็นไปทางกาย ที่เป็นไปทางใจ ละความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกาย ที่เป็นไปทางใจได้ จึงเสวยทุกข์ทางกายบ้าง เสวยทุกข์ทางใจบ้าง ทิฏฐิของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้น ย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้น ย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้น ย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้น ย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้น ย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรม วจีกรรม อาชีวะของเขาจัดว่าบริสุทธิ์ดีในเบื้องต้นทีเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ อริยมรรคมีองค์แปดนี้ของเขาย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เมื่อบุคคลนั้นเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่ก็ดี สัมมัปปธานสี่ก็ดี อิทธิบาทสี่ก็ดี อินทรีย์ห้าก็ดี พละห้าก็ดี โพชฌงค์เจ็ดก็ดี ย่อมถึงความเจริญเต็มที่ ธรรมสองอย่างนี้คือ หนึ่ง สมถะ สอง วิปัสสนา ของเขาย่อมเคียงคู่กันไป บุคคลนั้นกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมเจริญธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร ได้แก่ อุปทานขันธ์ห้าคือ หนึ่ง รูปูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือรูป สอง เวทนูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือเวทนา สาม สัญญูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสัญญา สี่ สังขารูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสังขาร ห้า วิญญาณูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง อวิชชา สอง ภวตัณหา ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง สมถะ สอง วิปัสสนา ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง วิชชา สอง วิมุตตา ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นโสตะตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นคานะตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นชิวหาตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นกายตามความเป็นจริง บุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นมโนตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นธรรมารมณ์ตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นมโนวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นมโนสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นสุข ทุกข์หรืออทุกขมสุขที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยตามความเป็นจริง ย่อมไม่ยินดีในมโน ย่อมไม่ยินดีในธรรมารมณ์ ย่อมไม่ยินดีในมโนวิญญาณ ย่อมไม่ยินดีในมโนสัมผัส ย่อมไม่ยินดีในสุข ทุกข์ หรืออทุกขมสุขที่สัตว์เสวยซึ่งเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อบุคคลนั้นไม่ยินดี ไม่หมกมุ่น ไม่ลุ่มหลง พิจารณาเห็นเป็นโทษอยู่อุปทานขันธ์ห้า ย่อมไม่ถึงความพอกพูนขึ้นต่อไปเขาย่อมละตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่อันสหรคตด้วยความเพลิดเพลินยินดีชวนให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆได้ย่อมละความกังวลกระวายที่เป็นไปทางกายที่เป็นไปทางใจละความเดือดร้อนที่เป็นไปทางกายที่เป็นไปทางใจละความเร่าร้อนที่เป็นทางกายที่เป็นไปทางใจจึงเสวยสุขทางกายบ้างเสวยสุขทางใจบ้าง ทิฏฐิของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้นย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิความดำริของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้นย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้นย่อมเป็นสัมมาวายามะสติของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้นย่อมเป็นสัมมาสติสมาธิของบุคคลผู้มีธรรมอย่างนั้นย่อมเป็นสัมมาสมาธิส่วนกายกรรมวจีกรรมอาชีวะของเขาจัดว่าบริสุทธิ์ดีในเบื้องต้นทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้อริยมรรคมีองค์แปดนี้ของเขาย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เมื่อบุคคลนั้นเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่ก็ดีสัมมัปปธานสี่ก็ดีอิทธิบาทสี่ก็ดีอินทรีย์ห้าก็ดีพละห้าก็ดีโพชฌงค์เจ็ดก็ดีย่อมถึงความเจริญเต็มที่ ธรรมสองอย่างนี้คือหนึ่งสมถะสองวิปัสสนาของเขาย่อมเคียงคู่กันไปบุคคลนั้นย่อมกำหนดรูปธรรมที่ควรกำหนดรูปด้วยปัญญาอันยิ่งย่อมละธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งย่อมเจริญธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งย่อมทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรได้แก่อุปทานขันธ์ห้าคือหนึ่งรูปูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือรูปสองเวทนูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือเวทนาสามสัญญูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสัญญาสี่สังขารูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสังขาร ห้าวิญญาณูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรคือหนึ่งอวิชชาสองภวตัณหา ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรคือหนึ่งสมถะสองวิปัสสนา ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรคือหนึ่งวิชชา สองวิมุตติ ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล สฬายตนวิภังคสูตรจบเพียงเท่านี้